สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหกล้อนายอ้นนะครับ นี่ตอนนี้เลี้ยงแมวครับหกล้อนายโต้ง
เสียตังค์อีกแล้ว
เสียตังค์อีกแล้ว
รถก็ยังไม่ได้ซ่อม
<laughs> อยู่บ้านเลี้ยงแมว
รถก็ไม่ได้
ถามนี่กันเดี๋ยวแจ้งข้อหมาย
กระจกก็ยังไม่มา
ตอนนี้อยู่อู่ครับ
มาได้ไหมวะเอาตังค์มานะมาทำเครื่อง
อยู่อู่ครับตอนนี้ครับกำลังถ่ายถังน้ำมันครับ ตอนเช้าสะดุด
อันนี้รายการเสียภาษีนะพ่อเนี่ยภาษีเนี่ยเราต่อปี
เคกครับ
4 5 7ปีนี้เลยปีนี้ผมก็ต่อไปแล้วพ่อจะต่อ
นี่ครับ โอ้ถอดหัวฉีดแล้ว
แต่
มันจะโมหัวฉีดใหม่ครับจะแรง
ค่าต่อทะเบียนแล้วประมาณ3,000 กว่าบาทผมไม่เอาต่อเรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็
เดี๋ยว
เนี่ยที่มีมา5 6 4
ผมว่าทำเหมือนกันครับ ผมไม่ยอมแพ้เขาครับว่าจะออกตัวแรงกับผม ผมกลัวเขาจะแรงกับผมผมก็เลยต้อง <laughs> มาทำด้วย <laughs> แรงกว่ากันไม่ได้ครับยอมกันไม่ได้ครับไอ้เรื่องอย่างนี้
นี่ถ้ารถไม่ได้ใบเห็นนะแต่นี่คือเราย้ายจากจังหวัดเชียงใหม่มาใช้ป้ายกันคือออกไปก่อนเนี่ยออกใบแทนทะเบียนรถที่สูญหายทั้งหมด2แผ่นคือผมย้ายป้ายก่อน
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้เขาก็
ทะเบียนเชียงใหม่
เริ่มรื้อแล้วครับ
จังหวัดตากแล้ว
รถหกล้อในตรงครับ
ถ้ารถเกิดการชนมาหรือเปลี่ยนรถถังเนี่ย
ไม่มีครับ หมด
ว่าเปลี่ยนหมายเลขรถถังเนี่ยมันฟรีอันเนี้ยหน้าสวยนะพ่อ
เราใส่ของแล้วครับ ใส่ของก็ยังจะมาทำอีกอ่ะ
ดูแลให้
กลัวจะแพ้ไง
แล้วก็ว่างวันไหนเอาโอนเดี๋ยวพี่บอกให้เอา
ครับ ใส่ของเรียบร้อยแล้วครับ
ไปข้างในเดี๋ยวเสียตังค์เยอะ
ฮะ นี่หัวฉีดถอดออกมาแล้วครับ ปลายเบอร์ไหมครับ ไม่เบอร์ครับ โอ้เคอะวะแลบ น่าจะแลบนะครับ
แล้วให้เด็กเขาตัดแล้วเขาเปลี่ยนให้กันเนี่ย
นี่ครับ
เลยต่อ ช่วยไหมครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
นี่มาดูแรง
เอาแมวกลับมาด้วยเนี่ย
ทำผมแม่กระโดดหน่อยดิกระโดด
ก็ถ่ายไปดูนะ
แรงแรง
ครับพ่อครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจัดการให้พ่อ
นี่
กระจกเดี๋ยวให้ทำเลยเนาะจะได้ไม่ช้า
ครับ
วันนี้วันอะไรเนี่ย พ่อมาวันที่อะไร
วันนี้เราก็อยู่ ที่อู่ช่างโดครับจูนเถื่อนแม่สอดครับ ใครมาแม่สอดนี่จัดได้หมดครับ ทุกรุ่นครับ
ครับผมครับผม
นี่ครับรถหกล้อไอ้โต้งนี่ก็อยู่สำนักนี้เหมือนกันครับ สำนักช่างโดจูนเถื่อนแม่สอดนะครับ ที่เห็นวิ่งวิ่งครับ มาจากนี่ทั้งนั้นครับ เนี่ย วิ่งแรงๆมาจากนี่ทั้งนั้นครับ ใน
รถมอเตอร์ไซค์ไปดูบ้านนู้นป่ะ เดี๋ยวเอาคันนี้ไปเอาวิโก้ไปเก็บบ้านนู้นออกมาเนี่ยกุญแจที่มึงครับ
โอ้โห
เอาวิโก้ไปเก็บบ้านนู้นก่อนแล้วก็เอากุญแจวิโก้ไว้ที่มึงเลยดอกบอกไอ้ท็อปอ่ะบอกว่ากูให้เอากุญแจไว้กับมึงเลยดอกแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมไปส่งแล้วก็เอารถมาตั้งแต่
มาดูหัวฉีดดีกว่า เนี่ยครับหัวฉีดหกล้อนายโต้งนะครับ หัวฉีดเป็นอย่างนี้นะครับหัวฉีดอ่ะใครไม่เคยเห็นนะ น่าจะ ไม่น่าแลบ
กุญแจมีสองดอกไหมเหรอ ขัดได้ดอกเดียวอ๋อไม่ได้ขัดดอกไว้ดิ ไม่เป็นไรกุญแจให้ไว้ในบ้านได้
แกะฝาแล้ว แกะฝาแล้วตั้งวาล์วเลยป่ะ
เออนั่งรอเท่าไหร่วะ นั่งรอ
ห่างเหรอ
แกะฝาแล้วมันไม่ตั้งมา2 ปีกว่า3 ปีแล้ว
เช็คดูเดี๋ยวฟิลิเกตใหญ่ดูตามความลา
ห่าง
ลาขายนะครับ ยังไม่ลาไม่อยู่ลาได้เลย
ต่อห่าง พอห่าง
ลาไม่ต้องทำอะไรเลยนะรถนี่ไว้กับผมเลยลา
เออ
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยว
แล้วนี่
มันต้อง
อะไร
ผมล้างรถหรือเปล่า
เปลี่ยนกระจกหน้าไงลากระจกมันแตก
มันเหมือนมันเปียกอะมันน้ำซึมป่ะ
ล้างรถ
ครับลูกค้าเขาออกตังค์เองละ
อ๋อ
ขาเปลี่ยนกระจกหน้าแล้วก็ถ่ายของเหลวทั้งคัน
ยังไม่
ทำไมคุณไม่ใช้หมดไอเนี่ย 60 อ่ะ
รถมันถึงระยะแล้วล่ะ
ร้อนไม่เอา
เวลานั่นมันสะดุด
ไม่ใช้อย่างงี้
มันดูไม่ลื่นตา
เพราะว่ามันเลขกิโลมัน น่าจะขึ้นประมาณของขนาดตอนที่สอบเงินไปรอบที่แล้วอะ ครับผม
ไปเหล็กบ้างเอาด้วย
โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่ ตอนนี้ก็ล้างหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตื่นเต้น เขาเมานิดหน่อยปัดบ้านช้างในตัวหนึ่ง
เขาเมานิด <laughs> เขาเมานิดหน่อยดูเขาเมานิดหน่อยเขาเมาเป็นกอง <laughs> เพราะเขาเมานิดหน่อย
วาวมันยันไม่ใช่มั้ง วาวก็ยันดิ วาวยันก็กินน้ำมันนะ
กินน่ะเหลืออะไร
ลองดูครับมาเลย ใครอยากเจ็บตัวก็มา
ต้องถามว่ารถคันนี้แรงจากที่ไหนครับสำนักไหน จูนเถื่อนไม่สอดอย่างเดียวครับ
ดันหมดเลยกระบงกระบะสมัยก่อนนะ นี่โป้งยกนิ้วโป้งให้นะรถกระบะ
เออ
ก็แต่งเหมือนกันแหละ แต่งผมแซงมาตั้งหลายเรามาถึงพ่อบอยไหมเปิดกระจกลงแล้วยกนิ้วโป้งให้
ดีผมยกนิ้วกลางให้
<laughs>
อ๋อ นี่
โอ้โห ต้อง
<laughs> ผมจะฉีดน้ำมันงี้
ก็ฉีดประมาณนี้เนี่ย
ใช่พี่อันนี้รอบต่ำเลย
อ๋อ
เนี่ยค่าเนี้ยรอบต่ำๆเลยอันนี้ประมาณ
เดิน
2,000 รอบ 3,000 รอบ สี่พัน
นี่รถจะกินน้ำมันเลยแต่หนาว
ใช่พี่เนี่ยมันก็จะยิงอย่างเงี้ย
มันต้องเนี่ยเป็นฝอยอย่างงี้ครับเหมือนฟุ้งเลยครับ
อ๋อ ใช่เงี้ยปกติ
ถ้าไม่ล้างอ่ะไม่ปกติดีนะที่ล้าง
ไม่ปกติ
ไม่ใช่ถ้าเมื่อกี้เนี้ยถ้าเอาขึ้นเลยแบบไม่ได้ล้างอ่ะมันก็จะมองว่าพังหมดสี่หัวไงเข้าใจไหม
ก็ เป็นบางอู่ถ้าบางอู่เขาไม่ได้ล้าง
พอเราล้างเสร็จเราประกอบเสร็จปุ๊บถ้ามันใช้ได้อย่างนี้ก็คือรอดถ้าไหนใช้ไม่ได้เราก็ซ่อมมาแบบนี้ เอามาทีแรกก็งามไส้ก็พังหมดเลยดิใช่ไหม
หมายถึงว่าถ้าเราไปเข้าสุ่มสี่สุ่มห้าแบบ
พังหมด บางทีไปอัดน้ำมันย้อยเนะ
เขาลื้อมาเลยไงเขาว่า
มันก็พังหมดเลยล้างมันดิจะขึ้นแท่นน่ะ
เมะเมะเลย น้ำมันมันหยดลงหัวสูบเนี่ย
ต้องดูก่อนนะ เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยบางคนเอารถไปทำไงเขาแบบ
เช็คให้เรียบร้อย
ส่วนมากเขาไม่ได้ล้างเลยไงเขาก็
ขึ้นแท่นก่อน
ขึ้นแท่นเลยไง
ขึ้นแท่นเลยก็บางทีมันเราไม่รู้เนาะเศษสิ่งสกปรกสิ่งอะไรมันก็จะมองว่าพังหลายหัวไง
อยู่ที่ช่างด้วย อะไรเปล่านี่ได้
อะไรครับ โน่นๆครับรถจอดเต็มแล้วครับ
อืม ไม่ติด แต่ถ้าเราเหยียบค่อยๆเร่งมันก็ไม่ได้ฉีดแรงน้ำมันก็จะประหยัด
เนี่ยมันก็ตึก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 
เนี่ย
อ๋อ
เขาค่อยๆฉีดอะ
ตึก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 
แต่ถ้าเราแบบพาดเลยมันก็จะฉีด
ถ้าปาดเลยกันนี่ไง
อ๋อ
พอเราเล็งมันก็จะปรึ๊ดอย่างเงี้ย
ไม่ไอที่มันหยดนี่มันไม่ใช่ว่าปลายไม่ใช่ว่าปลายเสียไม่ใช่นะมันหยดออกไหลกลับข้างบนนี่เห็นป่ะ
ขับยังไง
มันต้องมีไหลกลับ
เนี่ย ถ้ามันไม่มีไหลกลับมันไม่ได้แต่นี่ก็ถือว่าไหลกลับเยอะแต่มันก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์พัง
นะน้ำมันมันจะมีไหลกลับ
วิ่งได้ เดี๋ยวตั้งเทส
ไหลกลับประมาณนี้เนี่ย
ตั้งปรับแรงดันหน่อย
มันก็ต้องมันที่ไปทำท้ายรางอ่ะมันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะไหลไป
เดี๋ยวจูนใหม่ด้วย ผมเอาออกไปแล้วท้ายรางที่เขาทำมา
เหรอ ทำเท่าไหร่
ดูนะถามดูสิออกไปแล้วออกไปเมื่อกี้เนี้ยตอนก่อนที่รื้อหัวฉีดอ่ะ
เท่าไหร่ เหรอ
ออกหมดแล้ว
โอ้ใส่มามั่วตู้ใส่ก็ใส่ผิดด้านชิบหาย
เหรอโอ้โห
ไม่ต้องพูด
ไม่ทางมาดูดิ
เออ
ใส่ก็ใส่ผิดด้านที่หมายแรงดันจะไปขึ้นยังไง
โอ้
ไม่พังไงกระบุญนักหนาละ
เนี่ยมันจะเป็นน้ำมันไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่มันจะไหลกลับใช่ไหมก็ไปที่ท้ายราง
ใช่พี่ ใช่แล้ว
นี่ครับ
ดูไว้เป็นประโยชน์เพราะบางคนไป remap มาก็ไฟโชว์อย่างที่บอกเมื่อวานนะ FC โทรมา
เนี่ย
ใส่ไว้แผ่นเลย
โอ้โห
นี่ตรงนี้ ก็ถึงอยู่บ้านอยู่แล้วตอนแรก เลี้ยวขวา
จะถึงบ้าน
กลับรถวัด มันไม่สบายใจหรอก
ได้พี่วิ่งได้เดี๋ยวปรับแรงดันเพิ่มหน่อย
กลัวเป็นกลางทาง กลัวพี่เจมส์เดี๋ยวรู้พี่เจมส์
วิ่งได้
นะครับ
นี่
ไหลกลับยังไงมันก็ต้องออกแล้วมันออกนิดเดียวออกมาเยอะหรอก
เดี๋ยวพี่เจมส์ก็เจมส์รถตามติดนี่เลยล่ะ ตกมาเลย
สามต้นไปแล้ว
ไหนเมื่อวานบอกเราไปส่งให้เดินถอดเสื้ออยู่ในซอย <laughs> ลูกพี่ใหญ่ผม บอส <laughs>
บอส
โดเอาอะไรอะเอารถมาส่งครับ
อืม
พักในครึ่งชั่วโมงโทรกลับไปอีกผมลืมกุญแจคุณลืมกุญแจอู่ในรถครับ เสียงพวกถอนหายใจแล้วตามบอก มึงไม่เปิดรถให้มันดิวะ
<laughs> ลืมกุญแจ
ไอ้อ้วน ไอ้ชี้ป่าย
เฮ้ยรอดตัวไปเนี่ยป๋า เดี๋ยวได้จูนใหม่อีกไหมเนี่ย
ต้นนี้ดีสุดเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่
อ๋อ
ฟุ้งเลยเนี่ย
ต้นนี้ดีสุดเลย
นี่เห็นไหมที่มันจะออกมาเป็นละอองเนี่ย
รอดตัวไป ไม่งั้นโดนเป็นหมื่น
ถ้าจุดไฟนะบุ๊บเลยเนี่ย
ต้นเท่าไหร่นะต้นยกต้นไอ้ตัว
ใช่
ฮะ
เนี้ย
หมื่นกว่าบาทพี่
ต้นหนึ่งนะ
ครับ
หมื่นกว่าบาท18,000นะ หมื่นกว่าแปด
ป๋านั่งเฉยๆดูไว้ อยากอะไรอยากนี่ก็ถอดออกมาดิ
แค่เทสน้ำมันก็หมดไปลิตรแล้วครับ
ถอดออกไม่ไอตอนดึงออกง่ายแต่ตอนเลื้อทุกสายเอาออกหมด ดีไม่เหมือนดีแม็กอะที่แบบเอาอันนี้งัดขึ้นอันนี้นะอันนี้ มาฉีดรถกระบะ จะได้สบายใจนี่เราไม่สบายใจนี่สบายใจแล้ว
โหถ้าตอนยังไม่ล้างเนี่ยเอาขึ้นมาก็เหมือนพังหมดอะ กดไปก็รั่วมาสู่ต้นแน่
กดนี่ออกนี่เลยละไหลออกไหลกลับเลย
ใช่ นั่นจะเสียเวลาทำไมก็ทำให้เสร็จแล้วเราเทสทีเดียวเราก็รู้แล้วเสียเพราะเลย มันก็ใช้ได้จบ ไม่ต้องเปลืองตังค์
ตั้งวาล์วเสร็จแล้วครับนี่
ต้องวาวแล้ววาวยัน
วาล์วยันครับ
ตั้งแล้วตั้งเสร็จแล้วรอตั้งแล้วไม่เหรอ
สู บหนึ่งวาล์วยันสูบสองวาล์วห่างครับ
ก็รถหลายปีแล้วนะ เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวมาดูตอน
เกี่ยว
ใกล้เสร็จครับดูตอนติดเครื่อง
ก็น้ำมันออกอะไรก็น้ำมันเกียร์กล้องเหรอวะ
หลังจากทำรถเสร็จแล้วครับหมดไปหมื่นเป็นหมื่นนะครับ ล้างหัวฉีดใหม่อะเครียดเครียดเครียด เมียด่าครับ
ยกล้อเลย
ยกล้ออันนี้แรงกว่าเดิมครับโอ้โหยกล้อเลยละคราวนี้
นั่นแหละ ไม่มีตังค์เลยเติมน้ำมันก็ไม่มี
นี่ครับโอ้โหอย่างเลี่ยม
ไปหลัง ให้ผมถอยหลัง
ที่ไล่น้ำ
ก้าวขึ้นรถระวัง
ที่ไล่น้ำมันก็ไม่ดีเมื่อกี้ผมเกือบปากแตกอะไม่มีที่เหยียบอะ
ไม่มีอยู่
โอ้โห ไปดูที่เหยียบมีอยู่นิดเดียว นี่เริ่มติดง่ายแล้วครับโอ้โห นั่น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 ดับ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 
ไปยัง
พอยัง
ใกล้ไหมเปล่า
สวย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 อีกอีก อ๋อ อ๋อ โอ้โหตำแล้ว เอาจนตำอ่ะ อันแน่แน่ลองคันเร่งลองคันเร่ง อันแน่ วันนี้ก็จะไปลองบนเขาครับ อันแน่เสียงเทอร์โบหวานนะปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ติดทั้งนอกติดทั้งนอกคนขี่ผ่านเขาก็ได้รู้ โอ้ยยี่นี่มันบูธ30นี่หว่า
ไม่ถึงแล้ว ซอฟต์พาวเวอร์เลยครับ
ของคุณไม่มีเหรอไอ้นั่นน่ะ กาว 3M อ่ะ
หมดแล้วแล้วแปะตำตอ
ยังไงอ่ะ เอายังไง
เอาห่างๆนี่เหรอ
ถอยหน้าวะถอยไปด้วยวะ เดินหน้าให้ไหมถอยหลบไปนี่ไป มันจะใส่สีเขียวข้างหน้า
จอดห่างๆก็บันไดแคบมาก
ไม่ใช่ นี่ไงอย่างนี้ไง อ๋อ โอ้โหให้ถอยแค่นี้ อ๋อ อ้าวโอ้โหนู่นครับอำนวยขึ้นเหล็กครับโอ้โหวันนี้ตะนวยขึ้นเหล็ก ได้ยังไงครับเนี่ย แย่งงานผมซะแล้ว อันนี้ผมครับสายพลาสติกครับ โอ้โห รถเหมือนที่เอียงซ้ายอ๋อทางมันเอียงครับที่มันเอียงไปร่องน้ำ ผมก็ว่ารถผมเอียงซ้าย กำลังขึ้นพลาสติกอยู่ครับ รู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่น อ่ะ พอละ กะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวเติมอีกครับเติมอีกครับเติมอีกครับ ไอ้เติมเติมเติม <laughs> สวัสดีครับ